อ่าคลิปนี้ขอส่งงานล้างรอกหน่อยนะครับนะนะให้เจ้าของรอกได้ชมหน่อยนะครับ ก่อนส่งกลับนะครับ คลิปนี้ก็มีทั้งค่ายชิแล้วก็ค่ายไดเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็น Scorpion ดี ซี นะครับ ตัวใหม่ปี สองหนึ่งนี่แหละมั้งนะประมาณนี้นะฮะอ่าตัวนี้ก็ ล้างเคลียร์ระบบ จระบีของ iOS นะฮะ สภาพใหม่เอี่ยม clean clean เลยนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ เหมือนรอกใหม่เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ล้างเป็นจระบี iOS น้ำมันของ iOS นะครับ แล้วก็ มีอัปเกรดตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะเขาสั่งมาเป็น สีฟ้านี่คือบูชใต้เสานะครับ สีขาวนี่คือบูชตัวหนอนนะครับ สำหรับรอกตัวนี้นะ เออผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ ไอ้รอกสกอร์เปียนตัวนี้นะ เดิมๆเลยนะ ผมแกะผมแกะล้างมาหลายตัวแล้วนะครับ บางตัวใต้เสาอ่ะมันจะเป็นบูชนะฮะ บางตัวมันก็เป็นลูกปืนนะครับ มันก็ไม่แน่นอนเลยจริงๆนะฮะบางเป็นเป็นบางตัวนะครับ ผมเจอ แบบเนี้ยสองสามครั้งนะครับ บางตัวแกะมาเป็นลูกปืนและอยู่แล้วนะครับ บางตัวแกะมาเป็นบูชนะครับ ไอ้ใต้เสานะ ใต้เสาแขนหมุนเนี่ยนะ เออผมก็ แจ้งไว้นะครับ เผื่อของใครเป็นบูชเป็นอะไรเนี่ยมันก็ต้องมาแกะดูกันนะครับ เพราะว่าตัวก่อนหน้านี้ลูกค้าเขาก็ไม่เคยล้างหรอกนะฮะ เป็นเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยส่งมาจะให้ผมเปลี่ยนลูกเปลี่ยนเปลี่ยนบูชตัวนี้เป็นลูกปืนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะให้เปลี่ยนไอ้บูชตรงนี้เป็นลูกปืนทั้งสองตัวแบบตัวนี้นะฮะ แต่ว่าพอผมแกะมาเนี่ย ใต้เสาเขาเป็นลูกปืนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบูชนะครับ ก็เลยตัวล่าสุดได้เปลี่ยนตัวนี้ไปให้ตัวเดียวนะครับนะแต่ตัวนี้แกะมาเป็นเป็นบูชสองตัวเลยนะ ก็เปลี่ยนไปสองลูกนะครับ ความลื่นนะครับ อ่ะลื่นๆนุ่มๆนะครับ smooth มือมากนะครับ แน่นๆนะครับ ลื่นๆนุ่มๆนะฮะ หรูนะครับหรูหรามากเลยนะครับ อ่ะนี่ลื่นดี smooth ดีนะครับ ระบบโบกระเอ้ยระบบเบรกอะไรพวกนี้ก็ปกติหมดนะครับ คลายเบรกสุดๆแขนหมุนได้แบบนี้เลยนะ ลื่นไหมพอพอเปลี่ยนจากลูกปืนเอ้ยเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนนะครับมันก็เนี่ยมันก็ มันช่วยให้ตรงนี้ฮะลื่นนะครับเห็นไหม เนี่ย ลื่นดีป่ะ นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับตีไกลตีใกล้นะครับ ก็เกี่ยวกับที่ผมสาธิตเมื่อกี้นะครับ เนี่ยฮะ อ่ะตัวนี้ก็ ล้างเคลียร์ระบบให้แล้วนะครับ ฟื้นฟูสภาพนะครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กลับไปใช้ใหม่นะครับ สองสามเดือนค่อยส่งกลับมาล้างทีนึงนะฮะ สองสามเดือนนะครับ ใช้ไปเลยอ่าตัวนี้เป็นอัลฟานะครับ แอร์นะครับ รอบแปดนะครับ ไอ้จระบีตรงนี้นะฮะเขาไอ้เฟืองสับปะรดนะครับของตัวนี้นะครับใช้เป็น Shimano นะครับใช้เป็นเบอร์ตัวนี้นะครับ Shimano นะครับ แล้วก็ ลูกปืนไอ้ไอ้เฟือง pinion เฟืองเกียร์นะครับเป็น iOS ตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ลูกปืนทุกตัวนะครับเป็นสองตัวนี้นะครับน้ำมันนะครับสองตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอ่อ จระบีที่เฟืองสับปะรดนะครับเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จระบี เอ้ยสำหรับเฟืองพลาสติกเฟืองพาตัวหนอนไอ้เฟืองสับปะรดเนี่ยนะก็เป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับ จระบีภายในเป็นเป็นตัวนี้นะครับใช้เป็นตัวนี้นะครับส่วนจระบีเฟืองปีเนียนนะครับเฟืองไดนะครับเป็น iOS นะครับ ลูกปืนทุกตัวนะครับเป็น น้ำมันของ iOS นะครับที่ใส่ไปนะครับทั้ง spool ทั้งภายในนะครับ ภายในเป็นเบอร์ศูนย์สอง Pro นะครับ spool เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับ ความลื่น อ่ะ ใหม่เอี่ยมนะครับสะอาดสะอ้านนะครับคลีนคลีนเลยนะครับสภาพนะครับ อ่าฟื้นฟูสภาพให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทั้งระบบ อ่าสนใจล้างรอกอัปเกรดลูกปืนภายในทักข้อความมาได้นะครับ อ่าฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้ส่งงานครับขอบคุณมากครับ